ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 18 ไฟเตอร์ F111 หมายเลข 6 พรานเวหาแห่งฝูงบินวอร์ซอถือคติไม่แน่จริงไม่บุกถึงถิ่นเวียดนามเหนือแน่ การมาครั้งนี้นับเป็นครั้งที่เท่าไหร่สุดจะจำได้ หากต้องการรู้ตัวเลขจริงๆต้องเปิดสมุดบันทึกชั่วโมงบินนั่นแหละ และการมาแต่ละครั้งนั้นน้อยครั้งนักที่บินกลับมือเปล่าโดยไม่มีการเพิ่มสถิติรายการสังหาร การปรากฏตัวของมิก 21 จึงเป็นไปไม่ได้ที่ F Fighter หมายเลข 6 จะไม่รู้ตัวล่วงหน้าแม้ระยะห่างอยู่ไกลเกินรัศมีการทำงานของเรดาร์ค้นหาหน้าหลังก็ตาม ในเมื่อไอสตาร์สถานีควบคุมลอยฟ้าเฝ้าจับตามมิก 21 จากเกียร์เลมฝูงนี้อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ฐานล้อพ้นพื้นรันเวย์โดยไม่มีโอกาสหลุดลอดสายตาไปได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีข่าวสารความเคลื่อนไหวทุกขั้นตอนถูกแจ้งไปยังฝูงบินเป็นระยะระยะครั้งนี้ก็เช่นกันไอสตาร์แจ้งด่วนถึงไฟเตอร์หมายเลข 6 เป็นการเฉพาะพร้อมทั้งข้อสอบถามถึงความพร้อมและแผนการรับมือโดยละเอียด ไฟเตอร์หมายเลขสุดท้ายของฝูงบินยืนยันหนักแน่นกับทุกคนในฝูงว่าสามารถรับมือแบบ1 ต่อ 4 ได้ขออย่าเป็นกังวลและขอให้ทำการพิสูจน์ทราบค้นหารายละเอียดอาวุธป้องกันภัยทางอากาศนั้นให้จงได้ไหนว่าหากฝูงบินวอร์ซอต้องถอนตัวจากภารกิจก็ขอให้รู้ลักษณะหรือชนิดของเป้าหมายเพื่อเป็นข้อมูลพิจารณาสำหรับไฟเตอร์ฝูงต่อไปเถิด รับทราบข่าวแจ้งเตือนจากสถานีควบคุมลอยฟ้าและทำข้อตกลงเรื่องแผนรับมือกับผู้บังคับฝูงแล้ว F หมายเลข 6 ดึงตัวออกห่างจากเขตรัศมีการปฏิบัติภารกิจของ F ทั้ง 4 เครื่องจงใจเจตนาเชิญชวนมิก 21 ไปร่วมรายการตัวต่อตัวมีหลุมณพื้นที่ห่างไกลทางตะวันออกกว่า 20 ไมล์ นักบินจูนเข้มคลื่นเรดาร์เน้นทิศทางเข้ามาของฝูงมิกตามข่าวกระทั่งตรวจพบเห็นมิก 21 แยกคู่บินหมู่ 2 ซ้ายขวาระดับเพดานบินสูงกว่าเร่งความเร็วด้วยสันดาปท้ายไมล์ประกบท้ายตั้งแต่ระยะ 5 ไมล์รู้ทันทีว่าแผนของมิกต้องการเผด็จศึกตอน F เชิดลำขึ้นบนเพื่อสลัดตัวหลุดจากโฮมมิ่ง สักครู่ฝูงบินหมู่ 2 เปลี่ยนแปลงเป็นแยกคู่บนล่างก็ยังรู้อีกว่านอกจากแผนสกัดดักด้านบนแล้วไอ้คู่ปลายปีกที่ลดเพดานบินยังมีการเสริมแผนสกัดด้านข้างด้วยนักบิน F Fighter วิเคราะห์เกมเร่งด่วนเหลือบสายตามองต่ำยังพื้นป่าด้านล่างระยะสูง 1,500 ฟุตไม่เหมาะกับการลดระดับลงไปอีกเพราะระยะช่วงด้านหน้ามีภูเขาสูงใหญ่กำบังการเชิดลำช่วงนั้นอาจไม่พ้นเรือด้านบนกับด้านข้างซ้ายขวาด้านใดด้านหนึ่ง F ต้องพึ่งพระเจ้าเสียแล้ว F หมายเลข 6 ออนเครื่องควบคุมการบินอัตโนมัติเพื่อตัดปัญหาบินชนภูเขาตัวเองคอยบังคับแต่ซ้ายขวาเท่านั้นสายตาจ้องมองภาพสัญญาณคลื่นในจอเรดาร์ตรวจตำแหน่งวางตัวมิกทั้ง 4 เน้นเป็นพิเศษกับเครื่องตำแหน่งหลังตรงขณะลอยตัวบินตามด้วยเพดานบินสูงกว่ามั่นใจ 100% ว่านี่คือมือสังหารผู้เปิดฉากเผด็จศึกอย่างไม่ต้องสงสัย ระยะห่าง 5 ไมล์ชิดติดเข้ามาตามลำดับเพราะ F บินด้วยอัตราเร็วปกติในขณะที่มิกบินด้วยอัตราเร็วของเครื่องยนต์ติดสันดาปท้ายกระทั่งเหลือ 3 ไมล์ถึงระยะยิงหวังผลของจรวดอากาศสู่อากาศเอทอลพลันเสียงเรียกเตือนจากสถานีควบคุมลอยฟ้าดังมา
วอซอซิกระวังจรวดตามหลัง3 ไมล์ลูกเดียวเดียว
พรานเวหาสยยิ้มอย่างใจเย็นพบเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองแล้วจึงไม่ตอบคำเตือนของผู้หวังดีสมองคอมพิวเตอร์คำนวณระยะแล่นตั้งแต่จรวดเริ่มหลุดตัวออกจากแหล่งระบบ homing เริ่มทำงานจนถึงช่วงสุดท้าย lock on target แล้วกระทบเป้าหมายแต่ละช่วงยังเหลือเฟือสำหรับการหลบหลีกหนทางปฏิบัติยามนี้นอกจากหลบหลีกแล้วยังต้องเตรียมตอบโต้อีกด้วยขืนปล่อยให้มิกปฏิบัติการซ้ำสองโอกาสพลาดอาจจะมี วาดแผนการในใจพร้อมกวาดสายตาสำรวจตำแหน่งวางตัวของมิก3เครื่องเป็นครั้งสุดท้าย สัญญาณคลื่นตำแหน่งจรวดเอทอลในจอเรดาร์เข้าถึงจุดกึ่งกลางของระยะแล่นทั้งหมดนักบิน F-Fighter เห็นมิกมือสังหารเชิดหัว 5 องศาเพิ่มระดับเพดานบินสูงขึ้นยิ่งแน่ใจว่าคาดการณ์ของตนไม่ผิดไม่สนใจว่าระยะสูงเพิ่มนั้นเป็นอีกเท่าไหร่เพราะถึงอย่างไรคงไม่เกินจุดสูงสุดของการบินม้วนตัวกลับหลังช่วงสลัดตัวแน่พรานเวหาหมายเลข 6เปิดยิ้มกว้างหัวเราะฮือๆคนเดียวใน helmet ตัดสินใจเด็ดขาดประกาศศักดิ์ศรีให้ประจักษ์เสียเลยว่านักบินอเมริกันนั้นไม่ใช่หมูหรือหมาที่ชนชาติเวียดนามโปรดปรานลิ้มรสเนื้อของมัน F111 วอซอหมายเลข 6 เบี่ยงตัวทางขวาติดสันดาปท้ายเอียงปีกต่ำลง 90 องศาไม่เพิ่มหรือลดระดับเพดานบินพลัง2เครื่องยนต์เจ็ตจุดกำเนิดแรงขับ 25,000 ปอนด์เหวี่ยงตัวเองช่วงเลี้ยวกลับเป็นวงกว้างนักบินเกร็งคันบังคับนิ่งประคองเครื่องให้อยู่ในท่าตะแคงปีกบินจากจุดเริ่มเบี่ยงตัวต่อเนื่องกลับหลังทำมุม 180 องศาส่วนทิศทางแล่นของจรวดโดยไม่มีอาการหวั่นวิตกใดๆไม่ใส่ใจด้วยว่าเอทอลโมเดลนี้บรรจุชนวนคลื่นเสียงหรือไม่ระยะห่างบนเส้นทางบินนั้นส่วน F-Fighter แค่ 100 หลากว่าๆมองเห็นสายควันเป็นทางยาวลำตัวขาววับสะท้อนแสงอาทิตย์แทงตาวิธีการแล่นที่เคยตรงแนวเริ่มส่ออาการเสียการทรงตัวส่วนหัวแกว่งซ้ายขวาดอกแดกดอกแดกสังเกตได้จากสายควันท้ายลำตัว ขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อสลัดตัวออกจากระบบ homing นับตั้งแต่ถูกจรวดไล่ตามหลังกระทั่งพลิกผันเป็นแล่นสวนทางกันโดยช่วงเวลาเพียงอึดใจใหญ่ๆนั้นนักบินใช้หางตามองจรวดนำวิถีชั่วแวบเดียวเราหันมามุ่งความสนใจต่อมิกเครื่องที่ฉากจากปีกบนลงมาปีกล่างเตรียมสกัดกั้นเส้นทาง F เครื่องหลังตรงสมองคอมพิวเตอร์ทำงานด่วนอีกครั้งวิเคราะห์หนทางปฏิบัติว่าสภาวะการทำนองนี้มิกสามารถใช้อาวุธอะไรได้บ้าง F111 บินตามแนว 180 ถึง 0 องศาไต่ขึ้นเหนือมิก 21 เครื่องปลายปีกบิน 20 ถึง 200 องศาตะวันออกเฉียงเหนือลงตะวันออกเฉียงใต้ทั้งสองต่างหันหัวเครื่องเข้าหากันในลักษณะเฉียงไม่สามารถใช้อาวุธปืนได้ส่วนท้ายถูกบดบังจนสิ้นไม่มีส่วนใดของรังสีความร้อนท้ายท่อไอเสียปรากฏ F111 ยังอยู่ในท่าตะแคงข้างบิน ในขณะที่มิก 21 บินราบตามปกติ ระยะสูงของ F มากกว่าราว 1,000 ฟุต อัตราเร็วก้ำกึ่งกัน ต่างฝ่ายต่างไม่พร้อมสำหรับการใช้อาวุธใดๆ พลันเสียงเตือนจากสถานีควบคุมลอยฟ้าดังมา
ซิกชาร์จขึ้นบนหาตำแหน่งตั้งหลักใหม่ ระยะสูงระดับนั้นน่ะหลบแบบดำลงไปไม่ได้ พื้นที่ถูกจำกัด ขึ้นสูงเลยใช้วิธีพุ่งตรงเข้าหามันตรงหน้า
ไฟเตอร์หมายเลข 6 เข้าใจทันที เชื่อมั่นในฝีมือตัวเองและความแม่นยำของปืนกลอากาศ ว่าสามารถรับท้าดวลแบบซึ่งหน้าได้ ไม่ว่าตัวต่อตัวหรือมีลุม ตัดสินใจเด็ดขาดอีกครั้งหลังจากตอบรับทราบถึงสถานีควบคุมลอยฟ้า พลิกตัวกลับสู่ท่าบินปกติ เร่งพลังเครื่องยนต์ด้วยสันดาปท้ายต่อแล้วเชิดหัว 65 องศา ควงสว่านวงกว้างอย่างรวดเร็ว ไม่กี่พริบตาพรานเวหาก็สามารถตรวจพบคลื่นเรดาร์แจ้งตำแหน่งวางตัวของมิก 21 ผู้บังคับฝูงมือสังหารคนแรก หลังจากเชิดหัวเตรียมรอซ้ำณระยะสูงจากเรดาร์ค้นหาท้าย นักบิน F สำรวจต่อยังมีมิกลูกฝูงอีก2เครื่องเห็นอยู่ทางปลายปีก ยังไม่มีทีท่าจะวกกลับในช่วงเวลาอันสั้น หรืออย่างน้อยโอกาสครองน่านฟ้าย่านระยะความสูง 20,000 คงทำได้สำเร็จก่อน มิก 21 หมายเลข 2 อยู่ปลายปีกขวาสุด ระยะเพดานบินต่ำสุด ฉากตัวออกทางข้างเป็นเครื่องแรก ตั้งแต่พบอาการเอียงปีกของ F ลงทางซ้าย รู้ทันทีว่าศัตรูใช้แท็กติกบินสวนทิศทางฝ่ายตรงข้ามตรงๆ เหมือนเข้าชนแทนการหลบขึ้นบน นักบินมิกสมองไวโชว์ลายเสือนักสู้บนอากาศออกมาทันที จัดการเร่งเครื่องทะยานสู่ระยะสูงเฉียงทำมุม 45 องศา ตรงเข้าสู่เส้นแนวบิน F ศัตรู จังหวะกำลังไต่ลำนั้น สองมือพยายามเกร็งคันบังคับ ค่อยๆบรรจง control เครื่องให้กากบาทบนกระจกครอบศีรษะทาบทับลำตัวเป้าหมาย ชั่วพริบตาเหลือบมองเกจวัดระยะเห็นห่างเพียง 2.8 ไมล์ นักบินมิกหมายเลข 2 กดไกทันที นักบิน F Fighter ยังคงรักษาท่าบินควงสว่านไต่บินขึ้นสูงจนได้ระยะกว่า 10,000 ฟุต ตลอดเวลาจ้องมองจอเรดาร์ค้นหาท้ายตาไม่กระพริบ เห็นตำแหน่งวางตัวมิกหมายเลข 2 แล้วรู้ได้ทันทีว่าตนกำลังหันท้ายให้เป็นเป้ารอ ไม่ได้คิดจะปรึกษาใครแต่สถานีควบคุมลอยฟ้าแจ้งเตือนมาเอง
วอซอซิกอันตรายหลัง7 นาฬิกา
นักบินวอซอหัวเราะแล้วสวนคำตอบ
ทราบ
สถานีควบคุมลอยฟ้าไม่รู้ว่าผู้รับการแจ้งเตือนตรวจพบพฤติกรรมข้าศึกก่อนแล้ว เห็นยังเพลินอยู่กับท่าบินควงสว่านจึงต้องย้ำเตือนซ้ำ
สลัด homing บินสวนเข้าหาแล้วโฉบไปขวา
อีกครั้งที่นักบินวอซอละสายตาจากขอบล่างของจอเรดาร์ขณะกำลังอ่านระยะห่างของจรวดถึงท้ายตัวเอง มามองขอบด้านซ้ายจอ เพื่อดูว่ามีมิกกี่เครื่องณตำแหน่งนั้นครั้นมิกเครื่องหนึ่งกำลังบินไต่ระดับความสูงราวๆ 1,500 ฟุต มุ่งหน้าลงไปทางใต้ จึงกำหนดแผนการไว้ในใจแล้วกลับมาวิเคราะห์ท่าทีจรวดต่อเหลือระยะห่าง1 ใน 4 จังหวะที่ F ควงสว่านถึงขอบซ้ายสุดของทิศทางแล่นของจรวดพอดีวสหมายเลข 6 ทำเสียงประหลาดประหลาดส่งอากาศออกไปถึงทุกคน ฟังแล้วโยกคันบังคับกลับไปท่าตรง กดไปหน้าเต็มตัว ต่อด้วยโครงปีกซ้ายข้างนั้นสุด 90 องศา ปักหัวดำไปอีก 60 องศา พร้อมแลสายตาไปยังจรวดร้ายอีกครั้ง นักบิน F111 คลึ้มใจเกิดอารมณ์สนุกที่ได้ล้อเล่นกับมัจจุราชมองเห็นอาการส่ายด็อกแดกด็อกแดกของจรวดเมื่อระบบ homing หลุดจากศูนย์กลางกลุ่มรังสีความร้อนเรายืนยันคำเดิมได้ว่าไม่ต่างไปจากลูกก่อนแม้แต่น้อยเกมนี้สถานีควบคุมลอยฟ้าไม่สนุกด้วยส่งเสียงกลับมาดังลั่น earphone จนคนฟังต้องทำหน้ายู่ยี่จักจี้รูหู
วอซอซิกนั่นมันความตายนะคุณปฏิบัติการเสี่ยงเกินจำเป็นอย่าลืมเอท่ออาจมีชนวนคลื่นเสียง
สถานีควบคุมลอยฟ้าพูดคนเดียวเพราะวอซอไม่ตอบเนื่องจากไม่ใช่คำถามนักบินละสายตาจากจรวดแล้วมองไปทางมิกเครื่องที่หมายตาไว้ก่อนพร้อมจัดระดับแนวบินให้ทาบทับเส้นเดียวกับมันอย่างเอาจริงเอาจังหมายใจแน่วแน่ว่ารายการตัวต่อตัวมีรุมรายการนี้หากสามารถสังหารมิกได้ประวัติศาสตร์สงครามเวหาต้องจารึกผลงานของตนไว้ให้นักบินรุ่นหลังๆได้เจริญรอยตามแน่อีกทั้งยังสามารถหยุดความฮึกเหิมของมิกฝูงนี้ให้กลายเป็นความหวาดเกรงการปฏิบัติต่างๆจะหยุดชะงักแล้วเปิดเผยจุดอ่อนออกมาอย่างไม่น่าบังเกิด F-Fighter ประคองเครื่องเบนซ้ายเล็กน้อยประมาณระยะห่างด้วยประสบการณ์โดยไม่เหลียวมองเกจวัดตอนที่มิกเริ่มเอียงขวาเตรียมฉากออกจากภูเขา F เอียงขวาตามแต่รุนแรงกว่ารวดเดียว 45 องศาโชว์แผ่นท้องเข้าหาเป้าหมายแล้วกดไก่ปล่อยไซไวเดอร์ทันที จรวดนำวิถีแบบเหวี่ยงให้กระเด็นอาการเอียงของเครื่องนั้นทำให้วิถีแล่นช่วงแรกโค้งตามเส้นแนวบินความชำนาญเกมทำให้แนวโค้งช่วง1 ใน 4แรกของระยะแล่นทั้งหมดสิ้นสุดพร้อมๆกับระบบ homing lock on target พอดี ขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วนักบิน F ต่อขั้นตอน 2 เตรียมสกัดเส้นทางสลัดตัวของมิกด้วยการเชิดหัวขึ้น 15 องศานิ้วมือที่หน้าไกปืนพร้อมเลี้ยวคันบังคับให้กากบาทลอยเด่นอยู่บนแผ่นฟ้ารอจังหวะมิกเร่งไต่ระดับขึ้นมาเหลือเวลาอีกหนึ่งเสี้ยวอึดใจนักบิน F เหลียวมองซ้ายขวาค้นหามิกอีก3เครื่องนั้นเพื่อเตรียมหลบรอดและเพื่อตอบโต้ทั้งนี้แล้วแต่สถานการณ์จะอำนวยเลี้ยวกลับมาอีกครั้งพบไซไวเดอร์ผ่านจุดกึ่งกลางของระยะแล่นทั้งหมดไปแล้วสายควันตรงดิ่งราวกับเส้นบรรทัดพุ่งเข้าหาท้ายเครื่องมิกยังไม่มีทีท่าว่ามิก 21 เครื่องแรกของฉากตอบโต้จะหลบข้างหรือขึ้นบนแต่อาการที่ปีกส่ายไปมาเล็กน้อยบ่งบอกชัดเจนว่านักบินเต็มไปด้วยความลังเลโดยอาจตรวจพบแล้วว่าอำนาจจรวดนำวิถีกับปืนกลอากาศในเครื่อง F นั้นล้วนหมายถึงความตายทั้งสิ้นระหว่างเส้นทางหลบไปขวาหมายถึงไซไวเดอร์หลบไปซ้ายหมายถึงบินชนภูเขาและบินขึ้นด้านบนหมายถึงปืนกลอากาศที่กำลังรอท่าสุดท้ายต้องเลือกหนทางใดหนทางหนึ่งแม้มันต้องเสี่ยง มิก 21 ตัดสินใจเลือกขึ้นบนเชิดหัว 25 องศาพร้อมสันดาปท้ายทะยานตะบึงมุ่งหน้าไต่ระดับโดยไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่คิดแม้กระทั่งศัตรูเตรียมศูนย์เล็งปืนกลอากาศรออยู่แล้วทันทีที่ระยะไต่ระดับสูงเพิ่มขึ้นได้ราวๆ 5,000 ฟุต F111 ก็เผด็จศึกตามตั้งใจกดไกชุดยาวเข้าใส่ลำตัวมิก กระสุนปืนใหญ่อากาศขนาด 20 คาลิเบอร์ส่องประกายวาวยาวเป็นทางจากใต้ท้องบริเวณตรงกับที่นั่งนักบินปริมาณมากมายต่อเนื่องเป็นทางยาววาดไปวาดมาตามแรงสะบัดของเครื่องขณะที่กำลังบินด้วยอัตราเร็วสูงมิก 21 หมายเลข 2 ถึงคราวอับจนหนทางหนีต้องกระเสือกกระสนเข้าไปอยู่ใต้ทางปืนยังไม่มีทางหลีกเลี่ยง F Fighter หมายเลข 6 หัวเราะลั่นได้ยินทั่วทั้งฝูงรวมไปถึงสถานีควบคุมลอยฟ้าลีลาน้ำเสียงบ่งบอกถึงความพอใจที่พบความสำเร็จ
วอซอซิกเรียบร้อยใช่ไหมถูกต้องไอสตาร์แค่ 2-3 นัดก็เกินคุ้มแล้วเดี๋ยวก็หล่นถึงพื้นรับรองไม่รอดแน่เวลคุณมีแผนต่อไงคอยเดี๋ยวกำลังเล็งอยู่เล็งยังไงผมไม่เข้าใจกับมิกหมายเลขถัดไปอะสิตอนที่คุณกำลังไต่ระดับขึ้นไปอย่างนั้นเหรอถูกต้องมันหนีผมหนีขึ้นไปตั้งหลักเอาแล้วคุณจะเล่นเกมนี้กับมันยังไงบอกว่าคอยเดี๋ยวก็คอยเดี๋ยวสิรับรองไม่เกิน2 นาทีรู้เรื่องโอเคคอยก็ได้ต้องการข่าวเพิ่มเติมอะไรอีกไหมไอ้มิก21เดนตายเครื่องเดียวที่เหลือรอดจากชุดแรกหายไปไหนโอเคงั้นคอยขอเวลาสักครู่โอเคคอย